人重生后的第一件事，
ชายหนุ่มทำสิ่งแรกหลังจากเกิดใหม่
就是带着妻子和他的白月光去买别墅，
คือการพาภรรยาและคนรักเก่าของเขาไปซื้อบ้านเดี่ยว
紧接着让销售经理给他们介绍最贵的别墅。
ตามมาด้วย ให้ผู้จัดการฝ่ายขายแนะนำบ้านเดี่ยวที่แพงที่สุดให้พวกเขา
只因男人清楚的记得，
เพียงเพราะชายหนุ่มจำได้ชัดเจน
上一世自己将公司的股份转给了妻子，
ว่าในชีวิตที่แล้วเขาได้โอนหุ้นบริษัทให้กับภรรยา
哪知当晚男人出公司后就被人追杀。
คืนนั้นชายหนุ่มออกจากบริษัทแล้วถูกล่า
当男人看见面前的人时，一脸震惊。
เมื่อชายหนุ่มเห็นคนตรงหน้าตน มีสีหน้าตกใจ
就在这时，男人的妻子急匆匆的跑过来，
ในขณะนั้น ภรรยาของชายหนุ่มวิ่งมาหาอย่างรีบร้อน
男人气息微弱的说道：“他的白月光要杀他，要妻子赶紧报警。”
ชายหนุ่มพูดด้วยเสียงเบาๆ คนรักเก่าของเขาต้องการฆ่าเขา ให้ภรรยารีบโทรแจ้งตำรวจ
不曾想，妻子竟冷笑道：“ 要杀他的其实是自己。”
ไม่ได้คิดมาก่อน ภรรยากลับหัวเราะเยาะและบอกว่าคนที่ต้องการฆ่าเขาคือเธอเอง
男人听后怒喝道：“ 自己对他百依百顺，
ชายหนุ่มได้ยินแล้วตะโกนด้วยความโกรธว่าเขายอมทำตามเธอทุกอย่าง
甚至将自己的公司都给了他，为什么要这样对他？”
แม้กระทั่งมอบบริษัทของตนให้เธอแล้ว ทำไมต้องทำกับเขาแบบนี้ แต่ภรรยากลับอ้างว่า
妻子却声称他从来都是贪图男人的钱，
เธอแค่ต้องการเงินของชายหนุ่มเท่านั้น คนที่เธอรักมาตลอดคือนิริรัตน์ขณะนั้น
他爱的人一直都是白月光。这时，一旁的白月光表示他下去不会孤单的，
คนรักเก่าข้างๆกล่าวว่าถ้าเขาลงไปจะไม่เหงา
他已经将男人的父母送下去等他。
เขาได้ส่งพ่อแม่ของผู้ชายไปข้างล่างรอเขาแล้ว
男人听后刚要起身动手，
ผู้ชายได้ยินเช่นนั้นก็เตรียมจะลุกขึ้นทำอะไรสักอย่าง
却被白月光一脚踢倒在地。
แต่กลับถูกคนรักเก่าที่เขาฝังใจเตะล้มลงไปที่พื้น
临死之前，男人暗自发誓，
ก่อนที่เขาจะตาย ผู้ชายได้ตั้งปณิธานในใจ
若上天能再给他一次机会，
หากสวรรค์สามารถให้โอกาสเขาอีกครั้งเขาจะไม่ทำผิดซ้ำสองอีกแน่นอน
他一定不会再重蹈覆辙。没想到再次睁眼，竟真的重生了。
ไม่คิดว่าจะได้ลืมตาขึ้นอีกครั้ง และเขาก็ได้เกิดใหม่จริงๆ นี่เขาได้เกิดใหม่แล้ว นี่คือช่วงก่อนที่จะแต่งงานในวันหกหนึ่ง เขาต้องการซื้อบ้านเดี่ยวให้กับเจ้าฉางเฉิงและลูกชายที่เพิ่งกลับประเทศ วันนั้น
于是，男人便带着妻子和他的白月光来到了售楼，
เขาจึงพาภรรยาและคนรักเก่าของเขาไป ที่สำนักงานขายบ้าน
并让销售经理给他们介绍了江天一号别墅。
และให้ผู้จัดการฝ่ายขายแนะนำให้พวกเขา บ้านเดี่ยวหลังที่หนึ่งโครงการเจียงเทียน
只因男人深知江天一号别墅的主人号称金海地下皇酷爱收集古董，
เพราะผู้ชายรู้ดี ว่าผู้เจ้าของบ้านเดี่ยวหลังที่หนึ่งโครงการเจียงเทียนนั้นโด่งดังว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งทองทะเลใต้ดิน เขารักการสะสมของเก่าและภาพวาด
他所有藏品如今都存放在江天一号大厅。
สิ่งสะสมทั้งหมดของเขาตอนนี้เก็บอยู่ที่ห้องโถงบ้านเดี่ยวหลังที่หนึ่งโครงการเจียงเทียน
上一世妻子买房时，因砸了别墅的古董，差点被沉潮喂。
ในชีวิตก่อนภรรยาซื้อบ้าน ของเก่าที่หวังซืออิงทำแตกในบ้าน เกือบจะถูกโยนลงน้ำให้ปลา
看着妻子带着白月光朝着江天一号别墅走去，
มองดูภรรยาที่พาคนรักเก่ามา เดินไปยังบ้านเดี่ยวหลังที่หนึ่งโครงการเจียงเทียน
男人心想，希望他们能像上一世一样疯狂作废。
ชายหนุ่มคิดในใจ หวังว่าพวกเขาจะทำตัวบ้าๆเหมือนในชาติก่อน
不多时，众人就来到了江天一号别墅。
ไม่นาน ทุกคนก็เดินมาถึงบ้านเดี่ยวหลังที่หนึ่งโครงการเจียงเทียน
销售经理赶忙提醒这里人请注意，麻烦他们要小心一点。
ผู้จัดการฝ่ายขายรีบเตือนไว้ ขอให้พวกเขาระวังนิดหนึ่ง
紧接着便带着妻子和白月光在别墅里逛了一圈。
ต่อมาก็พาภรรยาและคนรักเก่าของเขา รอบๆบ้าน
回到客厅后，妻子表示勉勉强强能配得上白月光海归博士的身份。
เมื่อกลับมาที่ห้องนั่งเล่น ภรรยาบอกว่าแทบจะไม่ สามารถมีค่าเทียบเท่าตำแหน่งนักเรียนทุนของคนรักเก่าได้
这时，白月光却表示这套别墅和他国外那栋相比就差那么一点，
ตอนนี้คนรักเก่ากลับบอกว่า บ้านหลังนี้เมื่อเปรียบเทียบกับหลังนั้นที่ต่างประเทศ ขาดไปนิดเดียว
要不然买个便宜的得了。
ไม่งั้นก็ซื้อที่ถูกๆไปเลย
妻子却说道：“他用不着替男人省钱，他们要哪就买最贵的。”
แต่ภรรยากลับบอกว่าเขาไม่ต้องประหยัดเงินให้ชายหนุ่ม ถ้าจะซื้อก็ซื้อที่แพงที่สุด
紧接着便转头问男人有没有意见。
ต่อมาก็หันมาถามชายหนุ่มว่ามีความคิดเห็นไหม
一直沉默的男人回答道：“ 他们买别墅自己的意见不重要。”
ชายหนุ่มที่เงียบอยู่ตลอดตอบว่าเมื่อพวกเขาซื้อบ้าน ความคิดเห็นของเขาไม่สำคัญ
销售经理正准备让他们签合同时，
ผู้จัดการฝ่ายขายกำลังเตรียมให้พวกเขาเซ็นสัญญาอยู่
突然接到了五爷的电话。
จู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณห้าผู้มีอิทธิพล
销售经理赶忙表示自己正带人看他的别墅。
ผู้จัดการฝ่ายขายรีบตอบว่า เขากำลังพาคนไปดูบ้านของเขา
五爷说道：“ 也没什么大事，房子嘛，他带人随便看，但要切记那些藏品不能动。
คุณห้าพูดว่าก็ไม่มีเรื่องใหญ่โตอะไร แต่ต้องจำไว้ว่าของสะสมเหล่านั้นห้ามแตะต้อง
他平生也没什么爱好，唯独喜欢收藏古董。
เขาในชีวิตนี้แทบไม่มีงานอดิเรกอะไรเลย มีเพียงแต่ชอบสะสมของเก่าและภาพวาดโบราณ
谁要是给毁坏了，他会很生气，后果很严重。”
ถ้าใครทำเสียหาย เขาจะโกรธมาก ผลที่ตามมาจะรุนแรงมากแต่ใครจะรู้ว่าผู้จัดการฝ่ายขายเพิ่งวางหูโทรศัพท์ไป
哪知销售经理刚挂完电话，意外就发生了。
อุบัติเหตุเกิดขึ้นทันที คุณห้าเห็นมรดกตกทอดของตระกูลที่มีค่ากว่าชีวิต ใครให้คุณไปแตะต้องมัน คุณรู้ไหมว่าคุณทำเครื่องลายครามสีน้ำเงินยุคราชวงศ์หยวนแตก คุณรู้ไหมว่าจะมีผลร้ายแรงขนาดไหน
妻子怒喝道：“不就摔碎一个破花瓶，至于大惊小怪吗？”
ภรรยาตะโกนว่าแค่ทำแจกันแตกไปแค่ใบเดียว มันต้องตกใจขนาดนั้นเลยหรือ
销售经理急忙解释道：“这是古董元青花，
ผู้จัดการฝ่ายขายรีบอธิบายว่านี่คือเครื่องลายครามสีน้ำเงินโบราณ
是五爷看得比命都重的传家宝。”
เป็นมรดตกทอดของตระกูลที่คุณห้ามองว่ามีค่ากว่าชีวิต
妻子却嚣张的表示，她老公有的是钱，
แต่ภรรยากลับพูดอย่างทะนงว่าสามีเธอมีเงินมากมาย
就算摔再多这种破烂，他们照样能赔得起。
ถึงแม้ว่าจะแตกของเก่านี้ไปมากแค่ไหน พวกเขายังสามารถชดใช้ได้อยู่ดี
说话间，小孩又将一幅画给撕坏。
ขณะกำลังพูดเด็กก็ฉีกภาพวาดอีกผืนหนึ่ง
销售经理想阻拦都来不及，
ผู้จัดการฝ่ายขายพยายามจะหยุดแต่ไม่ทัน
妻子还在一旁表示一幅破画而已，撕了就撕了。
ภรรยายังพูดอยู่ข้างๆว่าแค่เป็นภาพที่ขาดเท่านั้น ฉีกก็ฉีกไปเถอะ
销售经理气愤地说道：“ 希望待会五爷来的时候，
ผู้จัดการฝ่ายขายพูดด้วยความโกรธ หวังว่าสักครู่คุณห้าจะมา แล้วพวกเขาจะยังกล้าอวดดีเหมือนตอนนี้อีกไหม
他们还能像现在这么嚣张。” 说罢便掏出手机打给五爷。
พูดจบเขาก็หยิบโทรศัพท์ออกมาถือโทรหาคุณห้า คุณห้านี่มีเรื่องเล็กน้อยเกิดขึ้น
小意外，您的元青花和富春山居图被人被人弄碎了。什么？
ทำแตก อะไรนะ
挂完电话后，销售经理表示五爷马上就到，看他们怎么跟五爷交代。
ผู้จัดการฝ่ายขายบอกว่าคุณห้ากำลังจะมาถึง ดูสิว่าพวกเขาจะอธิบายกับคุณห้ายังไง
妻子一脸不屑地说道：“ 什么五爷不
ภรรยาแสดงสีหน้าดูถูกและพูดว่าอะไรบางอย่าง คุณห้าก็ไม่ใช่คุณห้าอีกต่อไป
再厉害，能有她老公厉害？”
จะเก่งแค่ไหนก็เปรียบไม่ได้กับเขา
紧接着拿着话砸向经理，
ต่อมาเขาก็ถือโทรศัพท์ตะโกนใส่ผู้จัดการ
随即嘲讽道：“ 像这种几百块的东西，还真以为他们会稀罕？”
แล้วก็ล้อเลียนว่าสิ่งของแค่ไม่กี่ร้อยบาทแบบนี้ ยังเชื่ออีกหรือว่าพวกเขาจะมีค่า
销售经理气得发抖，表示他这个没见识的东西。
ผู้จัดการฝ่ายขายโกรธจนตัวสั่น บอกว่าเขาคนนี้ไม่มีความรู้
妻子听后抬手给他一巴掌。
ภรรยาได้ยินแล้วก็ยกมือฟาดเขาไปหนึ่งครั้ง
销售经理呵斥道：“ 让他。”
ผู้จัดการฝ่ายขายตะโกนบอกให้เขารอโดน
妻子听后嚣张的说道：“ 还敢威胁他是？”
ภรรยาฟังแล้วพูดด้วยท่าทางภูมิใจว่ากล้าขู่เขาใช่ไหม
说着便走向一旁，拿起一幅画就撕了起来。
พูดจบก็เดินไปทางข้างๆ หยิบภาพวาดขึ้นมาแล้วก็ฉีกมัน
销售经理极力劝阻，却无能为力。
ผู้จัดการฝ่ายขายพยายามขัดขวางแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
随后，妻子又拿起另一件藏品，狠狠摔在地上，
จากนั้น ภรรยาอีกคนหยิบของเก็บอื่นแล้วก็โยนลงพื้นอย่างแรง
并嘲讽道：“ 他把这个破烂玩意给摔了，
และหัวเราะเยาะว่าเขาทำของเก่ามันแตก
他嘴里的五爷能把他怎么样？”
ห้าท่านที่เขาพูดถึงจะทำอะไรเขาได้
销售经理绝望的喊道：“ 他这个不知道天高地厚的蠢！”
ผู้จัดการฝ่ายขายตะโกนด้วยความสิ้นหวัง เขานี่เป็นคนโง่ที่ไม่รู้ว่าตนเองมีที่ทางอยู่ที่ไหน
妻子见他还敢骂。
ภรรยาพบว่าเขา หลิวอีอี คุณไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ ปล่อยให้ยุ่งกันเถอะ ยิ่งยุ่งยิ่งหนัก ผลลัพธ์ของคุณจะยิ่งเศร้า หานอูมาถึงแล้ว ชินชวน ถ้าคุณไม่ช่วยฉันแก้ปัญหา ปัญหานี้ คุณไม่มีทางให้ฉันให้อภัยคุณ เจ้าฉางเจ๋ออย่ากังวล ขอแค่มีอันนี้ ที่รักอยู่ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นใหญ่ขนาดไหน เขาก็สามารถช่วยเราจัดการได้ ฉันหานหู ชกมวยในเมืองหลวงทางทะเลมาสามสิบปี ช่วงเวลาที่ต่ำสุด ยังไม่กล้าที่จะย้าย มรดกตกทอดของตระกูลเหล่านี้ แต่วันนี้พวกคุณกลับทำให้มันพัง พูดมาเถอะ อยากจะตายยังไง ประธานฉิน คุณพูดอะไรหน่อยสิ คุณหูหนวกหรือเปล่า เจ้าฉางเจ๋อให้คุณพูด คุณไม่ได้ยินหรือ ทำเป็นอะไรอยู่ พูดอะไรหน่อย วิลล่าหลังนี้คือคุณ ที่จะซื้อให้เขา ของเก่าก็เป็นคุณที่ทำพัง มันจะเกี่ยวอะไรกับฉัน คุณ ที่รัก เดี๋ยวจะมาคิดบัญชีกับคุณ หานอูใช่ไหม ฉันคือ คุณคืออะไร ชื่อหานอูก็คือ คุณเรียกได้ ทำไมคุณยังตีคนอยู่ล่ะ ตีคุณ ฉันบอกคุณแล้ว วันนี้คุณต้องให้ฉัน คำชี้แจงที่น่าพอใจ ฉันจะให้คุณ ออกไปจากวิลล่านี้ไม่ได้ หลิวอีอี คุณกำลังหาความตาย คนที่หาความตายคือคุณ ชินชวน คุณไม่เห็นหรือว่าฉันจะช่วย ชดใช้เงินให้ชางเซ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณ อารมณ์เสียกับฉันเหรอ ตอนนี้เงินนี้นะ ฉันจ่ายไหว แต่ฉันบอกคุณแล้ว ฉันต้องการให้คุณช่วยชดใช้ ถ้าคุณไม่ชดใช้ ฉันจะทำให้คนอื่นเห็น ทำลายสร้อยข้อมือนี้ ฉันถามคุณ จะชดใช้ไหม นี่คือของแม่ฉัน ทิ้งมรดกชิ้นเดียว สร้อยข้อมือหยกนี้ ถ้ามีความเสียหายนิดหน่อย ฉันรับประกันว่าคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต ยังกล้าขู่ฉันอยู่ใช่ไหม งั้นวันนี้ฉันจะให้คุณจำได้อย่างดี คิดให้ดี ดูว่าคุณในอนาคต จะกล้าไม่กล้าอีกไหม อารมณ์เสียกับฉัน ไม่เอา หลิวอีอี ฉันรับประกัน คุณจะเสียใจ มาอยู่ในโลกนี้ ชินชวน เมืองหลวงทางทะเลนี้ ถึงแม้จะเป็นสุนัข ทุกคนรู้ว่าคุณรักฉัน ฉันแค่ทำแตกไป นายจะแก้ปัญหาฉันยังไง นี่คือสิ่งที่นายกล้าทำ ราคาที่ต้องจ่ายเมื่อขัดขืนฉัน ตอนนี้ นายให้ฉันยอมและขอร้องฉัน ขอให้ฉันแต่งงานกับนาย แล้วก็ทำตามอย่างสุภาพ คืนเงินให้ฉันด้วย เรื่องนี้วันนี้ ฉันอาจจะไม่ถือโทษโกรธ สามวันหลังจากนี้ จะดำเนินการกับนายต่อไป จัดงานแต่งงานตามปกติ ดีเลย ดีจริงที่ขอร้องนาย ดีจริงที่ไม่ถือโทษโกรธ ข้าเจ้าค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ นายเห็นชัดแล้วใช่ไหม สร้อยข้อมือหยกนี้มีความหมายต่อฉันมาก ความสำคัญของตระกูลฉิน นายก็คงรู้ จัดการคนเหล่านี้ให้เรียบร้อย ถือว่าฉันฉินชวน เป็นหนี้บุญคุณนาย รีบปล่อยฉันเถอะ แกแล้วไม่ตายสักที นายกล้าทำร้ายฉันเหรอ นายเป็นคนตายหรือไง ไม่เห็นหรือว่าฉันถูกทำร้าย ยังไม่รีบมาอีกหรอ ช่วยฉันกลับไปทำร้ายเขา ทำไมฉันต้อง ต้องช่วยนายทำร้ายกลับ นายพูดอะไรนะ ชิ้นชวนฉันขอเตือนนาย ถ้าในวันนี้ไม่ทำให้เขาเจ็บ แก้แค้นให้นะ งานแต่งงานสามวันหลังจากนี้ นายอย่าหวังว่าจะจัดตามกำหนด บ้าไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้กล้าจะมาตีหัวหน้าแก๊ง ชีวิตของเธอนี่มัน เริ่มจะไม่ทนแล้ว หุบปากเธอหัวหน้าแก๊งอะไรนั่น ฉันไอ้ดัง กล้าตีฉันเหรอ วันนี้ฉันจะทำให้เขาต้องรับผลที่ตามมา ดี ดี ผ่านมาหลายปีแล้ว กล้าแสดงออกแบบนี้ ข่มขู่ฉันฮั่นเปียว นายคือคนแรก คุณพูดว่าอะไร คุณคือ เมืองหลวงทางทะเล ราชาใต้ดิน ฮั่นเปียว ฉันจะดูให้ได้ คุณจะทำให้ฉันต้องรับผลที่ตามมา ไม่ผิด ตอนนี้รู้สึกกลัวแล้วใช่ไหม คุณไม่อยากให้ฉันต้องรับผลที่ตามมาหรือ ยังไง กลัวแล้วเหรอ คุณ คุณไม่ชื่อฮั่นห้าหรือ ทำไมถึงกลายเป็นฮั่นเปียวอีกแล้ว ฉันยังคิดว่าคุณ นอกจากคนนี้ จะมีคนไหนอีกมาก ที่มีอำนาจมากกว่านี้ ที่แท้มันก็แค่แบบนี้ จนไม่รู้แม้แต่ ชื่อจริงของหัวหน้าแก๊ง ฉัน อีอีที่ว่าฮั่นเปียว เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ เขาเก่งมากไหม ฮั่นเปียวคือราชาใต้ดินในเมืองหลวงทางทะเล คนมีใจโหดร้าย ใครก็ตามที่ไปยุ่งกับเขา ไม่มีใคร มีจบที่ดี อะไร จะทำอย่างไรดีเนี่ย ขึ้นทำไม เมื่อกี้ไม่ทำตัวใหญ่โตนักเหรอ ตอนนี้ทำไมไม่ใหญ่โตแล้ว ฉัน หัวหน้าแก๊งหานอู่แม้จะเป็น ราชาใต้ดินแห่งเมืองหลวงทางทะเล แต่ตอนนี้ฉันมีชื่อเสียงเป็นนักเรียนกลับจากต่างประเทศ ศาสตราจารย์ เขาคงรู้สึกว่า ฉันจะดูเหนือกว่า ถ้าฉันเปิดเผยตัวตน เขาน่าจะให้เกียรติฉัน หัวหน้าแก๊งห้านั่นใช่ไหม ขอแนะนำตัวหน่อย ฉันชื่อเจ้าฉางเจ๋อ ศาสตราจารย์ที่กลับจากต่างประเทศ อยู่ในชั้นชนชั้นสูง แล้วคุณละเป็น ราชาใต้ดินแห่งเมืองหลวงทางทะเล ลำบากที่จะนับเขาว่า เป็นชั้นเดียวกัน ในความเห็นของฉัน เรื่องวันนี้ ไม่งั้นก็คงต้องปล่อยไป ก็ถือว่าให้เกียรติฉันหน่อย ทำความรู้จักกับเพื่อน ให้เกียรติคุณ ทำความรู้จักกับเพื่อน ใช่แล้ว อย่างพวกเราที่มีสถานะ และมีตำแหน่ง จะนับว่าเป็นอะไร ยังกล้าจะขอเกียรติจากฉันหานอู่ เจ้าฉางเจอคุณไม่เป็นไรใช่ไหม คุณพูดว่าอะไร ชินชวน หลิวอีอีเป็นคู่มั่นของคุณ คุณ คุณจะพูดแบบนี้ได้ยังไง คำที่ไม่มีน้ำใจ หยุดพูดซัก คุณตะโกนอะไร ฉินชวนฉันขอเตือนคุณ เจ้าฉางเจ๋อเป็นศาสตราจารย์ที่กลับจากต่างประเทศนะ มีสถานะสูงส่ง ถ้าคุณกล้าทำอีก ไม่เคารพเขา ระวังให้ดีฉันจะไม่ไว้ใจคุณ แล้วคุณด้วย อะไรกันเนี่ย ราชาใต้ดินของเมืองหลวงทางทะเล บอกให้ตายยังไง ก็แค่คนแก่ขี้เมา แบบคุณเนี่ย คนที่ไม่สามารถขึ้นสู่สังคมได้ ถ้าจางเซอสนใจบ้านคุณ ก็ถือว่าเป็นเกียรติของคุณ ก็คือ พ่อฉันเป็นคนที่เรียนต่างประเทศกลับมา ถ้าคุณรู้ตัวให้คุกเข่าลงมาเร็วๆ คำนับจางเซอและขอโทษ แล้วมอบบ้านหลังนี้ ให้จางเซอฟรีๆ ขอให้จางเซอให้อภัย มิฉะนั้นระวังให้ดีฉันจะไม่ไว้หน้า คุณฉิน นี่ คือความหมายของคุณหรือเปล่า อย่าพูดจาเปล่าประโยชน์ ฉันเป็นคู่หมั้นของเขา ที่นี่ ฉันสามารถเป็นตัวแทนเขาได้เต็มที่ ดี ถ้าเป็นเช่นนั้น เรื่องวันนี้ ฉันฮันอู่ยอมรับผิด คุณฉิน แค่คุณพูดคำเดียว บ้านหลังนี้ ฉันสามารถมอบให้กับคุณนายได้ ขอโทษและชดใช้ ที่รักคุณเงียบไปแล้วเหรอ พูดอะไรหน่อยสิ คุณฉินชวน ฉันจะนับถึงสาม ถ้าคุณยังไม่พูดอีก ฉันจะจริงจังแล้วนะ แม้แต่ถ้าคุณหลังจากนี้ คุกเข่าขอโทษฉัน ฉันจะไม่ให้อภัยคุณอย่างแน่นอน หลิวอีอี ตัวตนในอดีตของฉัน เชื่อฟังคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข ในชาตินี้ ถึงเวลาใกล้แล้ว หลิวอีอี เจ้าฉางเจ๋อ เมื่อต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ มาถึงแล้ว คุณกล้าทำร้ายเจ้าฉางเจ๋อ เจ้าฉางเจ๋อคือปริญญาเอกกลับจากต่างประเทศ หมายถึงคนที่มีความสามารถระดับนานาชาติ บอกคุณนะ คุณตายแน่ ฉันเคยเห็นคนโง่ แต่พวกคุณ ทั้งโง่และถือตัว นี่คือสิ่งที่ฉัน พบเป็นครั้งแรก แต่ฉันอยากเห็นจริงๆ คุณเตรียมให้ฉัน ตายอย่างไร คุณคือราชาใต้ดินแห่งเมืองหลวงทางทะเล แล้วไงล่ะ ฉันให้น้ำใจคุณ ฉันเรียกคุณว่าหัวหน้าแก๊งห้า ฉันไม่ให้น้ำใจคุณ คุณอยู่ต่อหน้าผัวฉัน คุณไม่ใช่แม้แต่เรื่องเล็กน้อย ผัวคุณ ก็แค่ประเภทนี้ คนไร้ประโยชน์ยังอยากดูละคร จะถึงเมื่อไหร่ คุณคือประธานฉิน ใช่ฉัน ฉันบอกแล้วว่าไอ้โง่นี่ ทำไมถึงได้หญิงอย่างนี้ แท้จริงแล้ว เธอคือผู้หญิงของมหาเศรษฐี ขอโทษครับประธานฉิน ฉันทำตามที่เห็น ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่รู้จักสุภาพสตรีท่านนี้ นี่คือคุณนายของท่าน นางซางเซอร์ ฉันไม่พูดผิดใช่ไหม จะเป็นหารห้าหารหกก็ช่างเถอะ ตรงหน้าพวกเรานี่แหละ แค่เรื่องไร้สาระ เธอ นางซังเซอร์รอสักครู่นะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ให้หานห้ามา เขาจะคุกเข่าขอโทษเธอ ตอนนี้ รู้แล้วใช่ไหมว่าฉันคือใคร ในเมื่อรู้ว่าเป็นใคร ตอนนี้ไปให้ทันที คุกเข่าลง ขอโทษเขา เธอพูดว่าอะไร ของแก่ที่ไม่ตาย ถ้าเธอมองฉันอีกรอบ เธอเชื่อไหม ฉันจะขุดตามือของเธอ สามีของฉันคือ เสี่ยใหญ่ประจำเมืองหลวงทางทะเล กล้ามาทำตัวบ้าๆต่อหน้าฉัน เธอเชื่อไหม ฉันแค่ใช้ปลายนิ้ว เหมือนบดมด จะบดให้ตาย ที่รัก ประธานฉิน เรื่องวันนี้ คุณนายท่านมีความผิดมาก่อน เธอทำของสะสมของฉันพัง เธอหยุดพูดได้แล้ว ฉันได้ทำของเก่าของเธอพัง แล้วมันจะทำไม ถ้าฉันจะทำลายเธอ บ้านเก่าหลังนี้ เธอจะให้ฉันต้องอดทน เธอ เธอดูเขาก็ไม่มีประโยชน์อะไร ฉันบอกเธอไว้เลยนะ ตรงหน้าของเธอ เขาคือผู้ที่มีอำนาจสูงส่ง เศรษฐีสูงสุดของเมืองหลวงทางทะเล อยู่ต่อหน้าฉัน เขาก็คือแค่ ที่รักเท่านั้น ต้องฟังฉันทุกอย่าง ไม่ผิด ฉินชวนรักหลิวอีอีจนถึง กระดูกเลยทีเดียว นั่นช่างเป็นการ ฟังคำสั่งอย่างเคร่งครัดครับ วันนี้คุณต้องทำให้ ฉันและหลิวอีอีพอใจ มิฉะนั้น ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้ผล จริงหรือ งั้นฉันจะดู วันนี้ฉันจะไม่สนใจเรื่องนี้แล้ว พวกคุณจะทำอะไรกับเขาได้ หลิวอีอี ถือว่าคุณมีสำนึก ฉันพูดไม่ผิดใช่ไหม อย่าบอกว่าฉันให้เขาสั่งสอนคุณ แม้ว่าฉันจะให้ที่รักนี้ให้ฉัน เขาก็ยินดีเต็มใจ หลังจากทั้งหมด การประจบแบบนี้ เป็นโอกาสของฉัน เขาเคยนั่งร้องไห้ ยังขอไม่ได้เลย ตอนนี้ ฉันสั่งคุณ ให้ทันทีแก่เจ้าฉางเจ๋อ คุกเข่าขอโทษ คุณฉิน ท่านนี้ เป็นคู่มั่นของคุณจริงๆ เมื่อก่อนยังเยาว์และไม่รู้อะไร ดี เรื่องวันนี้ ฉันหารห้ารับผิด เป็นฉันที่ไม่รู้จักคนมีอำนาจ โทษทีที่ทำให้ท่านไม่พอใจ ท่านหารห้านั่นเองใช่ไหม คุณก็คือแค่ คนชั้นต่ำที่สงสาร ยังกล้ามาอยู่ต่อหน้าฉัน เสแสร้งทำเป็นใหญ่ วันนี้ถ้าไม่มีฉินชวนเข้ามายุ่ง ฉันจะให้เธอรู้ว่าฉันเจ๋งแค่ไหน ดี เรื่องวันนี้ ฉันจำได้แล้ว เธอจำได้แล้วมันจะเป็นยังไง คนอย่างเธอนี่แหละเป็นขยะสังคม ชีวิตนี้ก็แค่ต้องเงยหน้ามอง เจ้าฉางเจ๋อซึ่งเป็นคนเก่งแบบนี้ พอแล้วแล้ว อย่าพูดจาเปล่าประโยชน์เลย รีบมาหาฉัน คุกเข่าก้มศีรษะขอโทษ แล้วโอนบ้านหลังนี้ ไปให้เจ้าฉางเจ๋อ คนอย่างเธอนี่แหละ อยู่กับเธออีกแค่หนึ่งวินาที ก็จะทำให้ต่ำลงเท่านั้น ระดับของเรา ดี ฉันจะก้มศีรษะ นายท่านห้า ฉันเมื่อไรพูดว่า เธอสามารถแทนฉันได้ ชินชวน เธอหมายถึงอะไร อธิบายให้ฉันเข้าใจชัดเจน ฉันให้เกียรติเธอไหม ถึงได้กล้าหาญมาที่ ข้างนอกท้าทายฉัน หลิวอีอี อะไรทำให้เธอรู้สึกว่า ให้ฉันไม่ว่าวันไหน ต้องเก็บกวาดให้เธอ รับผิดชอบ เธอพูดว่าอะไร เธอกล้ายังไงมาด่า ไม่ได้ยินชัดใช่ไหม งั้นฉันจะอธิบายให้ชัดเจนตอนนี้ ตั้งแต่ตอนนี้ เธอหลิวอีอีจะมากับฉันอีกไม่ได้ ไม่มีความสัมพันธ์เลยแม้แต่น้อย ที่พวกคุณทำพัง ของเก่าพวกนี้ และเงินซื้อบ้านหลังนี้ เงินสำหรับวิลล่า ฉันจะไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียว เธอ ตอนนี้เข้าใจหรือยัง ท่านประธานฉิน ท่านหมายถึง ความขัดแย้งระหว่างเรา ท่านจะไม่เข้าไปยุ่ง ถูกต้อง อีอีไม่ได้บอกฉันเหรอ ฉินชวนรักเธอ รักจนถึงกระดูก เชื่อฟังเธอ นี่นี่ เมื่อกี้เธอไม่บอกว่า ถ้าท่านประธานฉินไม่เข้ามายุ่ง เธอจะให้ฉันรู้ว่าเธอเก่งหรือ อืม เธออยากทำยังไง ฉันคือด็อกเตอร์กลับจากต่างประเทศ เธอไม่สามารถทำอะไรฉันได้ ถูกต้องฉินชวน ผู้หญิงต้องใช้การเอาใจ ไม่ใช่ใช้การสมรู้ร่วมคิดใดๆ วันนี้ถึงแม้จะบรรลุผลแล้ว แต่อนาคตล่ะ การสมรู้ร่วมคิด จางเซอร์ เธอหมายความว่าไง อีอี ช่างมันเถอะ ฉันไม่พูดดีกว่า บางที อาจจะเป็นฉันเข้าใจผิดเกี่ยวกับฉินชวน จางเซอร์เธอพูด ไม่ต้องกลัวเขาเจ้าที่รักคนนี้ อีอี เธอคิดให้ดีๆนะ วันนี้เรามาดูวิลล่ากัน เพิ่งมาถึงนี่ เจียงเทียนหมายเลขหนึ่ง แล้วยังไปชนด้วย ของเก่าของหานอู่ ยังเผลอไปอีก ทำทั้งหมดแตกหมด คุณบอกว่าที่โลกนี้ มีเรื่องที่บังเอิญแบบนี้อยู่ที่ไหนกัน ฉันเข้าใจแล้ว ฉันก็พูดแล้วว่าขยะนี่ ทำไมวันนี้ถึงแปลกประหลาดแบบนี้ ชินชวน คุณตั้งใจพาเรามาที่วิลล่าจริงหรอ แนะนำอย่างตั้งใจ ให้เราทำลายของเก่า ใช่ไหม ดีมากชินชวน ทำไมก่อนหน้านี้ฉัน ไม่ได้สังเกตเห็น คุณน่าจะเป็นคนแบบนี้ เพื่อที่จะได้ฉัน ใช้กลยุทธ์แบบนี้ได้ ชินชวน ฉันไม่อยากเปิดเผยคุณจริงๆ แต่วันนี้คุณ กลอุบายนี้ มันเกินไปจริงๆ ชินชวนคุณดูสิ เจ้าฉางเจ๋อ ด็อกเตอร์ที่กลับจากต่างประเทศ ถึงแม้ว่าจะโดนคุณกลั่นแกล้ง ก็ยังคำนึงถึงคุณอยู่ คุณดูตัวเองอีกทีเถอะ ความคิดสกปรก เต็มไปด้วยการคิดคำนวณ ฉันจริงๆ ตาบอดถึงได้ชอบคุณ เขายกเลิกงานแต่งงานจริงๆ ชินชวน ใครให้คุณยกเลิกงานแต่งงาน ใครให้ความกล้าเธอมาล่ะ ชินชวน ใครให้เธอยกเลิกงานแต่งงาน ไม่ใช่เพราะเธอหรอกหรือ ถ้าไม่อย่างนั้นเธอก็ยืนยันไปเลยสิ เขายอมประนีประนอมได้ ฉันและอีอี ขอโทษไปตั้งนานแล้ว เขาไม่อยากแต่งงานในตอนนี้ จะทำยังไงดี ฉัน เธอ เธอพูดอะไรนะ ยังไม่รีบไปขอโทษ ชินชวนซะ ชีวิตในอนาคต ไม่อยากมีชีวิตดีๆแล้วเหรอ ชินชวนรักอีอีมากเลยนะ ถ้าแค่ฉันและเขาขอโทษ สองคนนี้ก็คืนดีกันได้ใช่ไหม ทำไมล่ะ ตอนนี้ไม่รู้สึกเลย ฉันกำลังเล่นใจให้อยากไปแล้ว ชินชวน ชินชวน ฉันก็เป็นแบบนี้ ตื่นเต้นเกินไป ดูสิพวกเธอสองคน รักกันขนาดนี้เธอ ชินชวน ชินชวนสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน เธอนำงานแต่งงานมา เรื่องนี้มาเป็นการข่มขู่ฉัน จริงๆแล้วโดนสัมผัสถึง เส้นแบ่งของฉัน ดังนั้นล่ะ เธออยากทำยังไง ดีดีดีฉันเห็นว่าเธอยังพูดแข็งอยู่ จะถึงเมื่อไหร่ เธอเชื่อจริงๆเหรอ ฉันไม่มีเธอ ฉันก็ไม่สามารถทำให้มันเป็นเรื่องเล็กได้ หลายสิบล้านแล้ว ของเก่าพวกนี้ ยังมีวิลล่าหลังนี้ด้วย ทั้งหมดใช้บัตรของฉัน อ้าว